ครับใน ปัจจุบันนี้นะครับการเล่นหาพระ เครื่องนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เป็นที่นิยม เสาะแสวงหาเล่นหากันเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่ง ในส่วนของการแสวงหาเนี่ย ตอนนี้ ก็แบ่ง หลักๆเนี่ยจะเป็นสามกลุ่มนะครับ กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่เรียกว่าดั้งเดิมเลยนะครับก็คือสายเซียนห้าง นะครับ สายเซียนห้างเนี่ยก็จะมีการจำกัดเนื้อจำกัดพิมพ์นะครับจำกัดบล็อกอะไรต่างๆเหล่านี้ นะครับ แล้วก็ ราคาก็จะค่อนข้างที่จะ แพงไม่ใช่ค่อนข้างแพงนะครับก็คือแพงเลย นะครับ แล้ววิธีการดูของสายนี้นะครับ ก็จะเป็นก็ไม่มีอะไรมากนะครับไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไรมากเลย นะก็ ใช้กล้อง สิบเอ็กซ์ ถึง ยี่สิบเอ็กซ์ ประมาณนี้ นะครับก็จะพกกล้องเล็กๆนะครับ กล้องส่องพระเนี่ยในกระเป๋ากางเกงเนี่ย เวลาจะดูพระก็หยิบขึ้นมา ส่องเลย นะครับส่องแล้วก็ฟันธงเลยนี่ก็คือสายนี้ นะครับสายเซียนห้างนะไม่ได้ใช้ วิทยาศาสตร์ไม่ได้ใช้อะไร ที่สลับซับซ้อนนะครับแล้วก็ฟันธง นะครับแล้วก็สายเนี้ยก็ ส่วนใหญ่แล้ว เซียนสายเนี้ยนะครับจะไม่ค่อยมีความขัดแย้งอันนี้เรียนตามตรงนะครับไม่ค่อยมีความขัดแย้งกัน นะ ก็บางทีจะเช่าพระแต่ละองค์บางทีก็จะ เช่าด้วยกันนะครับ ระดมกันมาดูนะครับเรียกกันมาดูดูด้วยกันแล้วก็ลงทุนด้วยกัน นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ก็คือสายเซียนห้าง แล้วก็สายที่สองนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะใช้ เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมากพอสมควร นะครับก็คือเป็นสายใหม่ที่เกิดขึ้นมาอย่างไม่นาน นะครับก็คือสายวิทยาศาสตร์นะครับ สายวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะมีการใช้กล้องขยาย กำลังสูง พันเอ็กซ์ นะครับ หนึ่งพัน เท่า หนึ่งพันห้าร้อย เท่า สองพัน เท่า นะตรงนี้เพื่อที่จะดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเนื้อพระของผิวพระของแคลไซต์นะครับ แล้วก็มีการใช้เครื่องมือในการสแกนพระนะครับว่า มีมวลสารอะไรอย่างไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็บางท่านก็ใช้หลักธรรมชาติวิทยา ก็ใช้น้ำ น้ำยาตรวจแคลไซต์นะครับหรือว่าใช้ขมิ้นนะครับในการตรวจช่วยประมาณแบบนี้อันนะครับก็ผมก็จะรวม สูตรเนี้ยนะครับวิธีการเนี้ยอยู่ในสายวิทยาศาสตร์ นะครับสายนี้ก็ มีเยอะนะครับแล้วก็ มีพระที่ผ่านการตรวจสอบเนี่ยเยอะมากแล้วก็จะราคาไม่แพง นะครับราคาก็ยังอยู่ที่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นประมาณนี้นะครับ ส่วนสายที่สามนะครับสายที่สามเนี่ยจริงๆแล้วสายเนี้ยไม่ได้เพิ่งเกิดนะครับเกิดมานานแล้วนะครับแต่ว่าไม่ค่อยที่จะ นิยมไม่ค่อยที่จะ เล่นหากัน กว้างขวางไม่ค่อยเป็นที่รู้จักนะครับนั่นก็คือสายจับพลังพุทธคุณนะครับ การจับพลังพุทธคุณเนี่ยก็จะมีหลายแบบนะบางท่านก็ ต้องเห็นองค์พระต้องใช้มือจับนะครับ บางท่านก็รูปภาพเห็นจากรูปภาพก็ ใช้พลังจิตเพ่งเนี่ยก็จับได้นะครับอธิบายพระได้นะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าถึงในเรื่องของ การ เล่นหาพระ เครื่องนะครับโดยเฉพาะพระสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมเกียรติชโยเนี่ยโดยการ ใช้ พลังพุทธคุณนะครับพลังภายในเนี่ยกำลังภายในพลังภายในเนี่ยจับ นะครับหลายท่านเนี่ย ผ่านในเรื่องของการใช้ ทดสอบทางวิทยาศาสตร์มาแล้วนะครับทดสอบทางวิทยาศาสตร์มาทดสอบด้วยวิธีการต่างๆมา และก็ผ่านแล้วแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าพระตัวเองเนี่ยแท้หรือเปล่า นะครับก็ไปหาคนที่บอกว่าจับพลังพุทธคุณได้ให้เขาจับดูว่าทันสมเด็จพุทธาจารย์โตไหมนะครับหรือว่าอย่างไร สร้างที่ไหนแบบไหนอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็ไปเพิ่มเติมทีนี้นะครับ ต้องเรียนก่อนว่าเรื่องนี้นะครับบางท่านเนี่ยไม่ได้จับได้จริงนะครับ ไม่ได้จับได้จริงๆนะครับเป็นนิมิตหลอกก็มีนะครับแล้วก็ บางท่านอาจจะจับได้จริงแต่เราไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย คืออย่างไรต้องเรียนก่อนนะครับว่าเวลาที่เราศึกษาพระเนี่ยโดยเฉพาะสายวิทยาศาสตร์เนี่ย หลายท่านก็ดูจากแคลไซต์ดูจากกล้องดูจากอะไรผ่านมาหมดแล้วนะครับพอไปถึงการจับพลังปรากฏว่าพลังไม่ได้นะครับผู้จับบอกว่าไม่ทันสมเด็จโตนะครับบางท่านเนี่ยก็วางพระเลยนะครับวางพระ ไม่สนใจอีกเลย นะครับทั้งๆที่บางทีพระองค์นั้นเนี่ยเป็นพระที่ถึงยุคนะครับ แต่ในเรื่องของการจับพลังเนี่ย บางท่านนะครับ ที่จับพลังให้ให้เจ้าของพระเนี่ย บางทีดูแล้วว่าพระใหม่ นะครับไม่ได้ผ่านการ ไม่ได้ผ่านการตรวจสอบทดสอบ เลยนะครับแต่ปรากฏว่า จับออกมามีพลังของสมเด็จพุทธาจารย์โตนะพอถามว่าเอ๊ะทำไมถึง ถึงมีพลังของท่าน คำตอบก็บางทีก็จะบอกว่าเป็นญาณของสมเด็จโตลงมานะครับแบบนี้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในเรื่องนี้นะครับผมไปค้น หนังสือ ของตรียัมปวายนะครับ ซึ่งได้ บันทึกไว้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ ครับนี่ก็ คือหนังสือของตรียัมปวายนะครับก็พิมพ์ครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่แปดนะครับ ผมพามาดูในส่วนของปริเฉทที่ห้า นะครับ ปริเฉทที่ห้าเนี่ยก็คือในเรื่องของทัศนียวิธี ก็คือในเรื่องของการดูความงดงามความเที่ยงแท้ ของพระสมเด็จนะครับ ซึ่ง ในตรงเนี้ยนะครับในปริยเฉทที่ห้าเนี่ยนะครับ จะมีประเด็นที่ ควรที่จะศึกษาที่ที่ควรที่จะใส่ใจ นะครับก็คือในเรื่องของ <coughs> การ ตรวจพระทางในนะครับก็คือการจับพลังพระนะครับ แต่ก่อนที่จะถึงในเรื่องของการจับพลังพระเนี่ยก็จะมีอยู่หัวข้อหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของ ข้อละเว้นทางจิตวิทยาอันนี้กล่าวถึงตัวนี้ก่อนนะครับ ทางในหนังสือเนี่ยนะครับที่ตรียัมปวายเขียนไว้ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับก็แสดงว่าในเรื่องของการ จับพระทางพุทธคุณเนี่ยนะครับมีมีมาก่อน แล้วนะครับอันนั้นก็คือก่อน สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบห้า แล้วนะครับถึงได้มีการเขียนไว้ในหนังสือนี้นะครับ ก็บอกว่าภาวะสำนึกทางจิตวิทยา ที่บกพร่องบางประการ ย่อมส่งส่งผลร้ายต่อทัศนียะได้เป็นอันมาก ซึ่งเรียกว่าการพิจารณาพระด้วยอารมณ์เป็นสิ่งที่ควรเพิกถอน แต่จงพิจารณาพระด้วยสายตา ผัสสะและสมองล้วนๆจึงจะนับว่าเป็นการวิจัยด้วยเหตุผลข้อเท็จจริง ความรู้สึกอันเป็นภัยและวิธีการที่จะกล่าวดังต่อไปนี้ เป็นกรณีที่ควรละเว้นนะครับ ก็คือในเรื่องของ การการใช้อารมณ์นะครับ มามาจับเนี่ย นะครับไม่ควรทำนะครับแต่ควรดูด้วยตา นะครับ ศึกษาพระด้วยตานะครับด้วยสมองนะครับไม่ไม่ใช้หูเนาะนะทีนี้ก็คือ สิ่งที่ควรละเว้นก็จะมีเรื่องของความโน้มเอียงเป็นข้อที่หนึ่งนะครับ ความโน้มเอียงเนี่ย ก็เป็นการยากนะครับในเรื่องของการที่จะขจัดตรงนี้ได้แต่เราต้อง พิจารณาเราต้องรู้ทันความโน้มเอียงนะครับต้องพยายามละให้มากที่สุด ความโน้มเอียงมีอยู่สองประการก็คือความศรัทธาและและก็ความหวาดเกรง นะครับพอมีศรัทธาอะไรต่างๆมาเนี่ยนะครับพอศรัทธาต่อองค์พระต่อสิ่งที่เราเห็นเนี่ย จะทำให้เรา มอง พระได้ไม่ ไม่ดีนักนะครับเพราะฉะนั้นต้องต้องละวางตรงนี้ออกไปนะครับอันนี้ก็คือความโน้มเอียงจะไม่ได้กล่าวมากนะครับแต่สิ่งที่จะกล่าวจริงๆก็คือในเรื่องของ ข้อที่สองนะครับก็คือในเรื่องของการ ตรวจพระทางในนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือการจับพลังพุทธคุณนะครับ ข้อนี้ในหนังสือของตรียัมปวายเขียนไว้เนี่ยนะครับในหน้าสองร้อยยี่สิบแปดเนี่ยบอกว่าการตรวจพระทางในเป็นกรรมวิธีที่ไม่อาจยอมรับได้ด้วยประการทั้งปวง เพราะมีแต่ความโน้มเอียงและความผิดพลาด ปกติของผู้นั่งทางในนั้นส่วนมากจะจับเอานิมิตที่หลอกลวงมาทึกทักว่าเป็นความจริง โดยหลักของพระอภิธรรมและวิสุทธิมรรคแล้ว ผู้ที่ยังรู้คุณวิเศษของพระเครื่องได้แน่นอน จะต้องมีคุณสมบัติถึงขั้นบรรลุอภิญญาจิตอภิญญามีหกมีหกชั้นนะครับ และก็คุณสมบัติขนาดนี้จะไปแสวงหาได้จากที่ไหน ผู้บรรลุฌานอภิญญาอาจจะมีอยู่ในยุคนี้บ้าง หรือนะครับแต่ท่านคือใครอยู่สำนักไหนยังสงสัย อันหนึ่งการปลุกพระนั้น ที่แท้ก็คือการปลุกตัวเองทั้งสิ้น เกิดจากการปิติศรัทธาความโน้มเอียงความบันดาลใจ และการเคลิบเคลิ้มของจิตนั่นเอง จิตนั้นหลอกได้แม้กระทั่งตัวมันเอง และเมื่อผู้ใดถูกจิตของตนหลอกแล้วก็ย่อมจะ ฝังมั่นต่อศรัทธาที่ผิดๆทั้งเป็นการยากที่จะแก้ไข เห็นไหมครับนี่ก็คือสิ่งที่ ทางตรียัมปวายเนี่ยนะครับได้ศึกษามาแล้วก็มาเขียนลงใน หนังสือเนี้ยนะครับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ท่านก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาท่านนำพระไปตรวจวิทยาศาสตร์แล้วนะครับ ตรวจดูละเอียดแล้วด้วยการศึกษาอย่างถี่ถ้วนแล้วเนี่ยก็ควรที่จะเชื่อสายตาของท่าน นะครับเชื่อโดยหลักวิทยาศาสตร์นะ นะครับแต่ว่าการ จับพลังพระอะไรต่างๆเนี่ยท่านก็ถือเป็นอรรถรสได้นะครับแต่ว่าไม่ควรที่จะยึดมั่นถือมั่น มาเป็นสรณะ อย่างอย่างเอกอุนะครับอย่างเต็มร้อยนะครับท่านก็อาจจะเอามาสัก สาม สิบ สี่สิบ เปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อเป็นสิ่งที่จรรโลงใจนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าพระองค์นั้นท่านศึกษามาดีแล้วนะครับปรากฏว่าพอจับพลังนะ คนที่จับพลังบอกว่าไม่ไม่ทันสมเด็จโตไม่ใช่สมเด็จโต ท่านก็ขอให้มีสตินะครับอย่าไปเชื่อโดยปักใจขนาดนั้นนะครับก็ก็ขอให้มีความตั้งมั่นนะครับในเรื่องของสายตาในเรื่องของการศึกษาที่เป็นวิทยาศาสตร์นะครับเพราะว่าท่านจะสังเกตเห็นว่าบางทีนะครับพระองค์เดียวกัน คนจับคนเดียวกันนะครับ ผลออกมา แตกต่างกัน ใช่ไหมครับ พอเอาใส่กรอบผลออกมาเป็นแบบหนึ่งพอเอาออกนอกกรอบผลออกมาเป็นแบบหนึ่งนะครับจับวันนี้บอกทันสมเด็จโตจับวันต่อไปบอกไม่ใช่แบบนี้ก็มี นะครับแล้วก็ในหลายท่านนะครับ ในพระองค์เดียวกันท่านนี้บอกใช่ท่านนี้บอกไม่ใช่นั่นนะครับเห็นไหมครับ ท่านลองดูถ้าไม่เชื่อท่านก็ลองให้ให้จับดูนะครับ ก็ไม่ได้ลบหลู่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ กับท่านที่จับพลัง ก็คือท่านสามารถที่จะมีสมาธิจิตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เหนือกว่าคนทั่วไปทั้งปวงนะครับเพียงแต่ว่าก็ฝากไว้ว่าบางทีก็เป็นนิมิตหลอก ก็มากมายนะครับทำให้เราหลงไหลไปกับสิ่งที่เราเห็นนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับเอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ